โอเคครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมพบกันอีกแล้วครับ ช่วงนี้ว่างๆนะครับ จากที่ประกอบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อ่ะทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอ่ะวันนี้เราว่างทักทายกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นมากนะครับ หนาวมากๆเลยนะครับนะฮะหนาวมากๆนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้นะฮะเหมือนเดิมครับ ทักทายกันช่วงสายๆก่อนจะถึงพักเที่ยงเนาะสำหรับอ่าเพื่อนๆนะครับชาว Facebook นะครับที่นะรักในการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ สินค้าแบรนด์ดีไอคอนนะครับตัวแทนขายสินค้ายังขายได้เหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่กินที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ยังไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะณปัจจุบัน right now นะฮะสินค้าแบรนด์ดีไอคอนของเรานะฮะอ่ะให้ดูนะครับ ยังมีพร้อมจำหน่ายนะครับก็จะเป็นนะฮะไอคอนเฟกไอเซรั่มนะฮะครีมหน้าใสหน้ากระจกนะครับ จะเป็นสินค้าในเรื่องของ นะฮะยาสีฟันไมโครเจล สินค้าแบรนด์ดีไอคอนตอนนี้ยังสามารถจัด จำหน่ายและสามารถซื้อขายได้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินใช้สินค้าแบรนด์ดีไอคอนอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับว่า เออ กินจนโอ้โหกินกาแฟจนติดแล้วอ่ะนะฮะกาแฟมันอร่อยมากนะฮะและกาแฟมันก็แซ่บอีหลีเดอร์นะเราจะซื้อได้ยังไง อนาคตจะซื้อจากที่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปัจจุบัน right now นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ตัวแทนที่ขายสินค้าแบรนด์ดีไอคอนทุกคนยังมีสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้จนกว่าศาลท่านยังไม่ตัดสินเนี่ยยังสามารถซื้อขายกันได้ อนาคตค่อยว่ากัน แต่ปัจจุบันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนเนี้ยนะไปข้างหน้านะฮะถึงครึ่งปียังสามารถซื้อขายได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้อาจอีกไม่นานน่าจะจบลงด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่กินขายสินค้าของแบรนด์ดีไอคอนนะครับ สามารถทักหาตัวแทนที่มีหน้าโปรไฟล์นะฮะเหมือนผมเนี่ยนะครับ หรือขายสินค้าของแบรนด์ดีไอคอนเนี่ยครับสามารถทักหาได้เลยนะครับ อยากซื้อสินค้าที่ได้คุณภาพจริง ๆนะครับ ต้องซื้อผ่านตัวแทนเท่านั้นนะครับ เว้นย้ำนะฮะต้องซื้อผ่านตัวแทนเท่านั้นนะฮะจะรู้ได้ยังไงเอาง่ายๆครับ ตัวแทนที่มีสินค้าจะดูง่ายครับ ถ้าปัจจุบันนี้นะครับ คนที่ขายสินค้าของแบรนด์ดีไอคอน หนึ่งตรวจสอบได้จาก Facebook นะครับ หรือจาก TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมีนะฮะเขาเรียกว่า เอกสารหรือเรื่องการเป็นตัวแทนจำหน่าย เพราะฉะนั้นเราจะได้สินค้าที่ได้คุณภาพและได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าเงินที่เราจ่ายไปนะฮะสุดท้ายต้องได้สินค้าดีๆ กลับมาใช้มาทานนั่นเองนะครับ เพราะตรงท้ายเราซื้อสินค้าก็เพื่ออยากจะได้ผลลัพธ์ใช่หรือใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้สุขภาพดีนะครับ เริ่มต้นได้ที่การดูแลสุขภาพนะครับและที่สำคัญเนาะถ้าเราชอบสินค้าของแบรนด์ดีไอคอนเพราะว่าสินค้าเขาดีนะครับ ซื้อกับตัวแทนเท่านั้นย้ำนะฮะซื้อกับตัวแทนเท่านั้น เพราะเราจะต้อง ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดเราซื้อในแบบฟอร์มอื่น หรือจากคนที่เขาไม่ใช่ตัวแทนนะครับ ถ้าเกิดสูญเสียอะไรขึ้นมาหรือได้สินค้าที่หมดอายุ หรือสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือสินค้าลอกเลียนแบบเนี้ยมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีอ่ะเพราะฉะนั้นมาพูดคุยทักทายกันนะครับอ่ะให้ดูตัวสินค้านะครับอ่ะกาแฟ อ่านี่ฮะกาแฟนะครับ กาแฟ สามสิบหก in หนึ่ง ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับ รสชาติบอกเลยว่านะฮะโอ้โหสามสิบหก in หนึ่ง เนาะข้างในก็มีมากมายหลายตัวณปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงสินค้าดีไอคอนคงจะไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าดังมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญก็ต้องบอกว่าข่าวดีมากๆนะฮะที่นะฮะคุณแซมแล้วก็คุณมินนะฮะได้ นะฮะได้ออกมาจากห้องขังเรียบร้อยนะฮะอัยการท่านมองว่านะฮะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ หรือไม่มีข้อมูลนะฮะที่จะเอาผิดท่านทั้งสองท่านได้นะฮะ นั่นหมายความว่ายังไงครับผม หมายความว่ามาในทิศทางที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็อ่ะเพราะฉะนั้นเราที่กินใช้สินค้าไม่เกี่ยวนะฮะใครจะทำอะไรเป็นเรื่องของเขาแต่บอกเลยว่าสินค้าดีไอคอนหนึ่งเขามีอย.นะครับสองเขามีคุณภาพมาตรฐานจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงนะฮะนะอย่างเช่นตัวผมเนี่ยก็กินใช้มาเกือบสามปีมากกว่าสามปีแล้วนะฮะจากอายุนะฮะที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นนะแต่ได้สินค้าดีๆของแบรนด์ดีไอคอนมาดูแลสุขภาพนะครับแน่นอนครับอย่าทำงานจนลืมจนรวยตายนะฮะสุดท้ายมาป่วยตายก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพไม่ต้องกินแบรนด์ของดีไอคอนก็ได้ครับแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปลองผิดลองถูกที่ไหนมาลองถูกที่แบรนด์ดีไอคอนได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเนี่ยบอกเลยครับคอลลาเจนพาร์ทเนี่ย นะฮะเป็นคอลลาเจนที่ นะเป็นคอลลาเจนพาร์ทดีมากกับเรื่องผิวผมเล็บนะครับใครมีปัญหาไขข้อนะฮะคอลลาเจนทั้งกันทั้งแก้และที่สำคัญคอลลาเจนของแบรนด์ดีไอคอนเป็นคอลลาเจนพาร์ทถ้าสนใจสามารถทักเข้ามาใน Facebook ผมได้หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม ได้เลยนะครับนะฮะถ้าซื้อที่ร้านพีรศักดิ์พาณิชย์ไม่มีค่าจะส่งและวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับใครที่ซื้อครบเป็นเซ็ตเราจะมีส่วนลดในราคาต้นทุนให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะดูแลสุขภาพด้วยสินค้าดีๆแบรนด์ดีไอคอนก็สามารถทักผมเข้ามาได้นะฮะที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะฮะไม่เป็นกาแฟนะดีแน็กแต่สำหรับคนที่อายุเพิ่มนะอยากจะบอกตรงนี้เลย นี่ ดีแน็กนะฮะตัวนี้ครับ ดีเน็กตัวนี้ศาสตร์ชะลอวัยที่สำคัญนะฮะใครที่นะฮะทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะฮะหรือต้องดูหน้าจอคอมบ่อยๆเนี่ย ดีเน็กตัวนี้ช่วยได้นะครับโอ้โหบอกเลยวิตามินซีรวมมากกว่าสิบสองชนิดลองไป search ดูได้นะฮะข้อมูลสามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์นะแต่ณปัจจุบันนี้ไม่สามารถซื้อในเว็บไซต์ออนไลน์ได้นะครับเพราะว่าบริษัทดีไอคอนอยู่ในระหว่างการ นะฮะถูกนะฮะกล่าวหานะฮะกำลังมีข้อกล่าวหา ซึ่งต้องแก้ข้อกล่าวหาก่อนเพราะนั้นระบบยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่บางคนนะฮะ <laughs> คนคนบางคนเนี่ยบอกว่าไปซื้อระบบออนไลน์ไม่ได้ จะบ้าตายนะฮะบนออนไลน์จะซื้อได้ไง ก็บริษัทเขาถูกนะฮะเพิกถอนใบอนุญาตชั่วคราวและที่สำคัญนะฮะบริษัทเขาถูกอายัดบัญชีทุกทุกบัญชี แล้วมันจะรูดได้ยังไงบางทีนะคนเราถ้าทำงานเพื่อเงินนะทุกคนมันจะขาดความเป็นธรรมอ่ะเดี๋ยวขอ mindset หน่อย เอางี้ครับ ใครก็ตามที่เห็นเงินเป็นใหญ่นะฮะหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ให้ไม่ใช่ไม่ให้รักเงินนะ แต่ทำงานเพื่อเงินน่ะนะฮะคือเอาความถูกต้องกูไม่เอาอะแต่กูเอาเงินไว้ก่อนนะฮะกลัวหน้าที่มั่งกลัวโดนออกจากตำแหน่งบ้าง หรือโดนนู่นนี่นั่นเสร็จยังลูกได้ยัง
ได้ไอติม
ตักใช่ไหมอ่าได้เลยไป อ่าเลยพอ อายังเยียงหยองเด้งดอยดอยอะดอยดอยดอยกิจิมงไหลชังกระสังหัวมาแล้วขอให้กินไอติมเอาไหน ช็อกโกแลตจัดไป
ไม่มาใส่ยัง
ใส่ก๋วยก็เลยว่า อ่านวะ
จะเอา
ใครเอาอีกอ่ะเธอ
เอาสองอันได้ยัง
ใครเอาอีกเกียกินเหรอ เอาไปบ้านใช่ไหมเอาไปได้ไหมโอเค มา เฮ้มาเอาไหนลูก ช็อกโกแลตอย่างเดียวใช่ไหม เออ เอาไปเลยเอา
เอาชาเขียวกับชามะนาว ไอ้ของเราเอาแต่ช็อกโกแลต
อืม กินกับน้องอะไรไปหลายแล้วเนาะ ไปด้วย โอ้โหได้ขันแตกไปด้วยยังมาเนี่ย
เอาชาเขียวกับชามะนาว
ชาเขียวแล้วก็ชามะนาวใช่ชามะนาวเลยโอเค นะยี่สิบบาทจ้า โอเคครับขอบคุณครับ เอาละครับกลับมาแล้วทุกคนโทษทีนะฮะเมื่อกี้นี่แหละไลฟ์ขายของจริงๆนะครับอ่ะเวลาว่างก็จะมาพูดคุยกันอ่ะเมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วนะครับก็นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับเนาะบางคนนะครับถ้าใครก็ตามที่ทำงานเพื่อเงินนะครับคุณหมายถึงว่ายังไงไม่ใช่ว่าเงินไม่ดีนะเงินดีครับเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะและทุกอย่างที่ความสุขมันต้องใช้เงินแต่ถ้าเราเอาเงินเป็นที่ตั้ง สมมุติว่าอ่ะสมมุติเป็นผมแล้วกันเป็นผมแล้วกันขอยกตัวอย่างผมเนาะสมมติว่าผมอย่างเช่นที่ผมไปกรุงเทพนะฮะไปช่วยในเรื่องของให้ข้อมูลปากคำนะเกี่ยวกับนะบริษัทดีไอคอนเนี่ยฮะซึ่งเราต้องจ่ายเงินเองใช่ไหมค่าน้ำมันเราจ่ายเองนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราจ่ายเองหมดเลยค่ากินค่าโรงแรมเราจ่ายเองหมดนะฮะแต่ถ้าวันนี้ผมทำงานเพื่อเงินหมายถึงว่าอุ้ยไม่ไปอ่ะเดี๋ยวก็ค่าน้ำมันเราต้องจ่ายใช่ไหมเรื่องของบริษัทดิช่างเนี่ยใช่ไหมไม่เกี่ยวผมไม่ไปเงินก็เสียหายไปก็เสียค่าน้ำมันไปก็เสียค่ารถเดี๋ยวจะค่าพักที่อยู่อาศัยค่ากินค่าอยู่ไปทีหมดสี่ห้าพันอุ้ยไม่ไปอ่ะช่างเอาไม่ใช่เรื่องของเราเห็นไหมฮะนี่ก็เรียกว่าถ้าเราทำงานเพื่อเงินเราทำแบบนี้แต่ที่เราไปเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเงินแต่เราทำเพื่อถูกต้องเหมือนกันครับวันนี้ครับความจริงก็คือความจริงนะฮะบางคนมาบอกว่า <laughs> เอาละไม่อยากก้าวล่วงแล้วกันบอกว่าอะไรนะซื้อผ่านระบบออนไลน์ไม่ได้ บ้าบอ <laughs> มาซื้อตอนที่เขาโดนจับจะซื้อได้ไงเขาก็ประกาศปังปังอยู่เอาหัวไปไว้ไหนเอาไม่ว่ากันแหละแต่วันนี้อยากให้เห็นว่านะครับนั่นแหละครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าโลกนี้ คนชั่ว เอาย้ำนะฮะคนพาลดีกว่าถ้าคนพาลมันเยอะเมื่อไหร่ฮะ โลกเราจะเดือดร้อนแล้วทำยังไงล่ะครับให้ทุกคนไม่เป็นคนพาลง่ายนิดเดียวครับ เราแต่ละคนดูแลตัวเองให้ดีครับ แล้วก็นะฮะ ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเองนะฮะ ไม่อยากได้ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองยกตัวอย่างง่ายๆครับจริงๆแล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ มันมีอยู่แค่สามอย่างนะคุณรู้ไหมปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขอขอไร้สาระหน่อยไม่ใช่ไร้สาระหรอกขอพูดหน่อยแล้วกันเพราะว่าสื่อก็ผมเป็นเจ้าของสื่ออยู่แล้ว <laughs> เพราะผมจ่ายค่าเน็ตอยู่แล้วนะขอพูดหน่อยแล้วกันจริงๆแล้วความขัดแย้งนะการทะเลาะวิวาทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่ว่าเป็นแบรนด์ของดีไอคอนก็เหมือนกันหรือทุกๆครอบครัวหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆมีอยู่สามปัจจัยเท่านั้นเองครับที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวหรือทำให้เกิดมีปัญหา อยากรู้ไหมว่าสามเรื่องนี้มันคืออะไร เรื่องแรกเลยครับไม่ต้องผมบอกเลยแล้วกันไม่ต้องตอบนะฮะเรื่องแรกเลยนะที่ทำให้คนมีปัญหาแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันหนึ่งเลย คือความโลภ เชื่อหรือไม่เชื่อลองคิดออกก็แล้วไม่ต้องเชื่อผมนะ ความโลภลองแกะให้ดีคำว่าโลภเนี่ยมันมีหลายอย่างนะฮะ โลภ แล้วก็มีความโกรธสองนะ ความโกรธ โกรธโกรธเกลียดเกลียดโกรธไม่ได้มึงต้องชิบหายมึงต้องเจ๊งมึงไม่ดีกว่ากูไม่ได้มึงต้องผิดกูจะถูกมึงต้องผิดอ่ะคือความโกรธความสามครับความหลง โลภโกรธหลง สามตัวนี้ครับที่เกิดปัญหาทุกทุกอย่างลองแกะให้ดีนะ ใครจะเถียงผมไม่เป็นไรแต่ให้เอาไปวิเคราะห์ดูไอ้สามตัวเนี้ยโลภโกรธหลงเนี่ยมันคือที่มาของปัญหาทุกอย่างเลยนะ อ่า ถ้าเราไม่โลภถ้าเราไม่โกรธถ้าเราไม่หลงอ่ะมันจะทะเลาะกันได้ไง ถ้าเราไม่โลภถ้าเราไม่โกรธถ้าเราไม่หลงอ่ะ เราจะมีเรื่องมีราวกันไปเพื่ออะไร ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้สามตัวนี้แหละฮะที่ทำให้เกิดมีปัญหา ถ้าเราอยากได้ของคนอื่นสิหรือไม่ได้ดั่งใจอ่ะอ่าอยากได้แต่เขาไม่ให้อ่ะ เออรู้สึกโกรธไหมโกรธปุ๊บพอใจไหมถ้ามันไม่วางสักทีแค้นขึ้นมาแค้นขึ้นแค้นขึ้นความโกรธทวีขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายอะไร มือต้องไปกำปั้นต้องไปวาจาต้องไปนั่นแหละครับมันคือที่มาของปัญหาทุกๆอย่างเหมือนกันนะฮะบริษัทที่มีปัญหาก็เหมือนกันมันคือไอ้สามปัจจัยนะฮะโลภอยากได้ของคนอื่นหรือเปล่าฮะหลงหรือเปล่าหลงว่าตัวเองถูกหรือเปล่าเออนะไม่รู้แหละก็ลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะแต่ไอ้สามตัวนี้ครับมันคือที่มาของทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารตัวเองดีเราไม่อยากได้ของคนอื่นแต่เราอยากได้นะแต่เราต้องเอาแรงแลกเอาสติและปัญญาเราแลกแต่ไม่ไม่ฉ้อโกงคนอื่นไม่หลอกลวงคนอื่นให้ได้มาซึ่งทรัพย์นั้นอ่าซื้อมาขายไปคุณอยากได้สินค้าเราขายให้ใช่ไหมฮะแต่เราจะไม่เอาเงินคุณมาโดยที่ไม่ได้สินค้าหรือไม่ได้อะไรกลับไปอันนี้คือเรื่อง ของปกติในการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าไม่เกิดเรื่องพวกนี้นะฮะถ้าเราไม่อยากได้ของคนอื่นแล้วก็ไม่อยากฉ้อโกงเขายังไงก็ไม่เป็นเรื่องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเป็นคนที่ดีเรามาทำกายดีวาจาดีใจคิดดีสุดท้ายเราจะได้ดีเองนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะวันนี้ถ้าเรามีความสุขอยู่ที่ตัวเราเราคิดดีเราทำดีนะฮะเราคิดถูกเราทำถูกยังไงผลลัพธ์เราก็ถูกครับซื้อมาขายไปอยากได้กำไรก็ขยันขายถ้าอยากลงทุนนะฮะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ไม่ยอมจ่ายเงินไม่ยอมลงทุนมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะผมก็ไม่เห็นว่าในโลกใบนี้ฮะมันไม่มีอะไรที่ไม่ต้องลงทุนถูกต้องไหมครับทำอะไรก็ต้องลงทุนนะฮะอยากจะได้เงินวันละสามร้อยเราก็ต้องลงทุนโดยเอาแรงไปแลกเอาเงินนะฮะอยากได้สินค้ามาขายแน่นอนครับเราก็ต้องเอาเงินไปซื้อสินค้ามาเพื่อขายเพื่อให้ได้กำไรให้มันงอกเงยถูกต้องไหมครับโลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันมีที่ไหนล่ะครับที่นะอยากได้สินค้ามาขายอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ไม่ต้องใช้เงินหรือไม่ต้องลงทุนมันไม่มีหรอกนะเพราะนั้นแค่เราเข้าใจหลักนี้ปัญหาไม่เกิดแต่คนส่วนมากไม่เข้าใจครับคิดว่าอยากได้อย่างเดียวนะเอาเงินลงไปแล้วมันจะได้มาเองมันไม่มีหรอกครับมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอกนะฮะถ้ามันได้มาง่ายๆป่านนี้ประเทศไทยรวยกันทั้งประเทศแล้วใช่ไหมฮะมันคงไม่มีคนจนนะมากถึงขนาดนี้หรอกนะเพราะนั้นก็อยากได้อะไรบางอย่างสุดท้ายก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างเสมอครับเหมือนกันที่ผมอยากจะได้สุขภาพที่ดีแน่นอนครับเราก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างเช่น มีวินัยในการออกกำลังกาย มีวินัยในการใช้ชีวิต เพราะสุดท้ายนะฮะ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรนะ เราถึงจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่ถ้าเราไม่รู้ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีทางครับ เช่น เป้าหมายเรื่องสุขภาพคุณก็ไม่มีอ่ะนะฮะ หรือเป้าหมายในเรื่องของอ่าความสุขในแต่ละวันก็ไม่มี สุดท้ายคนเรามันจะได้อะไรได้ครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเราทุกวันต้องมีเป้าหมายครับ เช่น อยากจะมีความสุข ไม่ทะเลาะกับครอบครัว อยากจะมี ก็ไม่รู้อะแต่คุณต้องมีเป้าหมาย แต่ละวันต้องมีเป้าหมายนะ เอาง่ายๆครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายให้กับชีวิตนะ เราจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละวัน และชีวิตชีวิตของเรามันจะเคว้งคว้างใช่ไหมเคว้งคว้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีเป้าหมายนะ อย่างเช่นวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไร จะไปซื้อของ จะไลฟ์สดนะ จะทำแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่ ทุกคนต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในแต่ละวันก็มี เป้าหมายระยะสั้นก็ต้องมี ระยะยาวก็ต้องมี อีกหนึ่งปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง อีกสองปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง อีกสามปีสี่ปีห้าปี เราจะมีชีวิตแบบไหน นี่ครับมันคือเป้าหมายของชีวิต ทุกคนนะฮะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะ มันคือทุกเรื่อง ไม่ว่าสุขภาพเวลานะฮะหรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ทุกอย่างมันคือความสำเร็จในชีวิตครับ มันคือเป้าหมายครับ ทุกคนต้องมีเป้าหมายนะฮะเพราะไม่ใช่ว่าเห็นเขาสุขภาพดีอุ้ยเขาดีได้ยังไง ไม่ใช่นะเขามีเป้าหมายเพราะนั้นเป้าหมายอยู่ที่เราครับ เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นนะฮะเพราะนั้นจงสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองครับ แล้วก็เราจะได้มีวินัยนะครับ เช่นสุดท้ายแล้วนะฮะเราเกิดเป็นมนุษย์นี้ยากแล้วนะครับ อย่าลืมนะสร้างสิ่งดีๆไว้ให้โลกจดจำนะ เพราะสิ่งเดียวที่คนจะจำได้คือกรรมดีนะฮะแต่กรรมไม่ดีเขาก็จำนะ <laughs> แต่มันจำไม่นาน แต่ถ้าสร้างกรรมดีไว้ฮะสร้างประวัติศาสตร์ไว้คนจะจำไปตลอดกาลเพราะนั้นเราจะสร้างตำนานไว้ให้กับโลกได้จดจำง่าย ๆเลยนะฮะจงหาแรงบันดาลใจครับ แล้วคุณจะได้มีแรงไปบันดาลเงินนะฮะไม่รู้แหละนะอยากจะได้สุขภาพดีคุณก็ตั้งเป้า อยากจะโหห้าสิบแล้วเหมือนพ่อค้านะฮะพ่อค้าขายออนไลน์นะฮะจะห้าสิบแล้วยังอ๋อสุขภาพดีนะฮะหนึ่งเม็ดฟู่ยังสู้ได้ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ตั้งเป้าหมายเอานะครับถอนตังค์ให้พี่ไปใส่มากไปนายตายเนี่ย
ครับ
ใส่หน้าใส่เลย
ไอ้
มองเก้าบอก
ครับผม
อืม
กับมองไม่บ้านมักจิตว่าไปเรื่อยๆ
ได้งานอยู่
ติดตามครับครับผม
ได้งานหมดเก้าแล้วเนาะ
ครับผมโอเคครับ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 ผมครับ
อ่ะกลับมาคุยกันต่อแม่ช่วงนี้ช็อต feel ตลอดอ่ะไม่เป็นไรกลับมานะเพราะนั้นนะอย่าลืมสร้างอย่าลืมตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตนะครับ เพราะว่าเราจะได้มี วิธีนะฮะหรือจะได้มีแรงไปบันดาลแรงไปทำงานหรือว่าไปสร้างความฝันนะครับเพราะถ้าเราอยู่ไปวันๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยฮะบอกเลยชีวิตมันเวลามันแสนจะเสียเวลาเพราะแต่ละวันที่ผ่านไปมันคือโอกาสที่หายไปด้วยเพราะนั้นก็อย่าลืมทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มกำลังนะมีอะไรก็ทำนะฮะเดี๋ยวเชื่อเถอะสักวันคุณอาจจะเจอสิ่งที่ใช่นะฮะเพราะว่าคนเรามันต้องทำผิดเพื่อให้ทำถูกลองไปเลยครับกับชีวิตที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีใครเกินร้อยปีแน่นอนแต่อย่าล้อเล่นกับชีวิตนะอ่ะประมาณนี้ฝากกันไว้นะครับเรื่องของ mindset แล้วกันเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเรามีสื่ออยู่ในมือคุณอยากจะให้คุณอยากให้คนรู้ว่าคุณเป็นใครหรืออยากจะให้คนรู้ว่าคุณสื่อสารเรื่องอะไรก็นี่ฮะ Facebook คุณก็มี YouTube คุณก็มีไลค์คุณก็มีนะฮะจงออกมาแบ่งปันผมเชื่อว่าแต่ละคำพูดที่เราแบ่งปันมันคือประสบการณ์นะฮะที่เราผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความลำบากความท้าทายความผิดหวังความพ่ายแพ้หรือว่าความล้มเหลวทุกอย่างมันคือบทเรียนเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่หลายๆเศรษฐีเขามาแบ่งปันไว้ใน YouTube ใน Facebook ก็ตามหรือในหนังสือก็ตามนะฮะถ้าเราเรียนรู้กับคนสำเร็จวันละนิดเชื่อเถอะครับดีกว่าเราไปนั่งคิดมั่วคิดเองนะเพราะฉะนั้นก็จงเรียนรู้กับคนสำเร็จครับไม่รู้แหละเขาสำเร็จเรื่องอะไรนะบางคนก็สำเร็จเรื่องของการบริหารครอบครัวบางคนก็สำเร็จเรื่องของการเงินการทองหรือบางคนสำเร็จในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็เอาข้อดีของแต่ละคนครับมาเก็บไว้ในที่ตัวเรานะครับเพราะฉะนั้น โลกใบนี้ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับแต่สิ่งที่เราทำได้คือยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพราะว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปตลอดตลอดเวลานะครับเพราะอย่าลืมนะฮะเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะถ้าเราไปยึดติดแต่ผลลัพธ์เดิมๆความสำเร็จเดิมๆเราก็อยู่แบบเดิมๆนะครับเนาะเพราะถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเราก็ต้องต้ากล้าทำในสิ่งที่มันใหม่ๆและก็ไม่เคยทำนะฮะดังคำพูดที่เขาพูดว่าถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเราก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะฮะแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้นะครับ อ่ะวันนี้หยุดถูกต้องไหม ทั้งหมดสี่สิบห้าบาทจ้าไปหมดนะลูกนะ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับกลับมาต่อเอามาคุยกันต่ออันนี้ช่องของของของวรัตพงศ์นะใครที่อยากจะได้บางทีมี mindset ฮะให้ด้วยนะแต่บอกก่อนนะ mindset ที่ให้แต่ละแต่ละครั้งที่ให้นะฮะมันคือประสบการณ์นะฮะบาดแผลที่โดนมานะฮะแบบว่านะทั้งผิดทั้งพลาดทั้งล้มเหลวแล้วก็มาพูดมาแบ่งปันเชื่อแต่ครับเราคนที่เขา อ่ะขอกินก่อนนะขออนุญาตกินวิตามินซีฮะ อืม นี่ฮะ อืม อันนี้วิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เสียวฟันและไม่กัดฟันด้วย อ่ะใครสนใจสามารถสั่งได้นะฮะที่ร้านพิรศักดิ์พนิษฐ์นะครับ ที่หน้า เฟซบุ๊ก ผมได้เลยอืม หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดและที่สำคัญเป็นวิตามินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สุดยอดครับนี่สร้างภูมิคุ้มกันเนาะดูแลสุขภาพได้ง่ายนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับนี่คือประสบการณ์จริงๆของแต่ละคนที่เขาแบ่งปันกันนะเพราะนั้นก็ ติดตามไปเยอะครับสำหรับคนที่ไม่ล้อเล่นกับชีวิตนะครับเพราะชีวิตเรามันสั้นนักนะรีบสร้างรีบสำเร็จนะฮะแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตกันนะอย่าดูถูกตัวเองอย่าล้อเล่นกับชีวิตนะครับและใครที่อยากจะดูแลสุขภาพเนาะ นี่เลยครับ สินค้าแบรนด์ดีไอคอนยังสามารถซื้อขายได้นะครับซื้อกับตัวแทนเท่านั้นนะครับไม่สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้นะซึ่งจะมีเว็บไซต์ผมวางไว้บนหน้า Facebook ไอ้นั้นซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถสแกนจ่ายได้นะเพราะตอนนี้นะฮะบริษัทยังอยู่ในระหว่าง การสู้คดีนะโอเคไม่พูดเยอะเพราะว่า อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแบรนด์ดีไอคอนนะฮะว่านะโด่งดังขนาดไหนในปัจจุบันนี้นะคิดว่าคงจะพอจะทราบกันแทบทุกๆคนแล้วแหละนะอ่ะถ้าใครอยากจะทานสินค้าแบรนด์ดีไอคอนนี้ง่ายๆเลยนะฮะทักเข้ามาได้ใน Facebook ผมนะฮะสินค้ามีทุกตัวจะเป็นไฟเบอรี่นะฮะอันนี้ไฟเบอรี่นะครับจะเป็นกาแฟรูมคอฟฟี่นะฮะหรือจะเป็นยาสีฟันไมโครเจลนะฮะจะเป็นเอ็กโซครีมเซรั่มเรามีครบทุกตัวนะฮะสนใจสามารถโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม นะครับหรือมาที่ร้านพิรศักดิ์พาณิชย์ได้นะครับสินค้าแบรนด์ดีไอคอนเอ่อดีไอคอนโอ้ยลิ้นมันพันกันพร้อมจำหน่ายอันนี้คือภาพ before after นะฮะคนที่ใช้ Exo Cream ตามด้วยเซรั่มนั่นนะครับ มีปัญหาหน้าหมองคล้ำนะฮะอยากจะให้ใบหน้ามันฉ่ำวาวนะฮะ Exo Cream เซรั่มช่วยคุณได้แน่นอนครับใครสนใจสามารถทักเข้ามาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับสินค้าพร้อมจำหน่ายและพร้อมจัดส่งนะฮะซื้อเยอะมีราคาพิเศษให้นะฮะซื้อเยอะมีราคาโปรโมชั่นให้นะฮะเพราะสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ